สวัสดีค่ะท่านผู้ที่ติดตามมุนอาท่านทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับเกม Toca Kitchen ภาคที่สองแล้วก็ภาคที่สองนะคะ ภาคสองของเกมนะคะ วันนี้ก็จะมาทำตามที่สัญญาไว้ก็คือจะลงให้วันนี้จะเอาตัวอะไรก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนเคยพูดว่าจะเล่นอะไร อ๋อ เล่นเป็นคุณลุงอาบังนะคะ โอเค คือคุณลุงคนนี้นะคะ เขาหน้าตาเหมือนอาบังจริงนะคะ มาแล้วก็จะมาเล่นกันนะคะ ซึ่งเราจะอัดประมาณสักสิบนาที เพราะว่าเดี๋ยวแอปมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับวิดีโออีก แต่ถ้าไม่มีปัญหาก็จะอัดอาสองตัวทีเดียวรวบไปเลยเนาะ แต่ถ้าเกินสิบนาทีก็ไม่น่าจะอัดได้ โอเค มามาคุณลุงชอบกินอะไรเอ่ยไหนดูซิ เหมือนมีคน spoil ว่าคุณลุงชอบกินอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้อ่านนะคะ คืออ่านผ่านๆมาแล้วก็ลืมนะคะ อ่า วันนี้จะลงให้สองคลิปก็คือคลิปที่สองไม่บอกละกันไปดูเอาเอง ส่วนคลิปแรกก็คือคลิปนี้นะคะ เพราะว่าวันเสาร์เราไม่ว่าง เดี๋ยววันเสาร์จะไปจะไปนอนค่ะ เพราะว่าวันจันทร์เราต้องเปิดเทอมนะคะ ต้องแบบว่าร่างกาย fit and firm หน่อยนะคะ เปิดเทอมจะได้แบบมีความสุขนะคะ เรียนตั้งสิบห้าคาบเยอะมากเลย โอเคมาทำอะไรดีนะ ขอคิดเมนูก่อน เมนูบะหมี่ละกัน บะหมี่อ้าวบะหมี่อ๋อบะหมี่นี่ <laughs> บะหมี่ใส่ นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเอ่ย มันคืออะไรอ่ะ มันคือเส้นหมี่เหรอ อ่ะกินไป เส้นหมี่ได้เป็นเส้นหมี่นะคะ ใส่แครอท อุ้ยมันไม่ชอบกินนะคะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วกินแครอทไปซะแล้วอ่ะใส่แครอทนะคะ ใส่หัวหอม อ่าใส่ ใส่มันนะคะ อาหารมื้อนี้เป็นอะไรที่แบบไม่พิสดารนะคะ อาใส่แตงโมด้วยนะคะ อันนี้ลูกพีชหรือเปล่า ใส่ลูกพีช อ้าว ถ้าใส่ลูกพีชกับอ่าสับปะรดไม่ใช่สิ อันนี้จะหายอะไรนะ แครอทจะหาย โอเค งั้นก็ใส่อย่างนี้แล้วกันนะคะ รักสุขภาพนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องสับแตงโมนะคะ อ่าสับลูกพีชก่อนก็ได้ค่ะ อ่าสับนะคะ อ่าสับสับ มีน้องบอกว่าพี่มันทำหลายจานก็ได้พี่ อ่าลายใครเด้งมาเนี่ย อ่า อันนี้ลูกพีชใช่ไหมโอเค ได้ลูกพีชแล้วใช่ไหมคะ เราก็อย่าลืมนะคะ กดจานนะคะ นี่ แล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ อ่า แล้วก็เก็บอันนี้เอาไว้นะคะ ลูกพีชก็ต้องเก็บไว้เหมือนกันนะคะ เก็บไว้หลายๆชิ้นเลยนะคะ อ่ะ เก็บไว้หลายๆชิ้น โอเค ได้แล้ว ต่อไปนะคะ ให้เรานะคะ เอาบะหมี่นะคะ ไปต้มนะคะ ถ้าทำกินเองที่บ้านก็อาจจะตายได้นะคะ เพราะว่ารสชาติอาหารมันก็อาจจะไม่ดีเหมือนในเกมนะคะ สังเกตดูหน้าคนกินจากเกมก็ได้นะคะ ถ้ามันอร่อยจริงมันก็ต้องทำหน้าตาอร่อยอร่อยนะคะ อาใส่ซอสมะเขือเยอะๆนะคะ เพื่อให้อาซึมเข้าบะหมี่จะได้อร่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่วาซาบิเยอะๆนะคะ จะได้มีรสชาติเผ็ดขึ้นมานิดนึง ใส่โซยุด้วยนะคะ โซยุหรือเปล่า น่าจะเป็นซอสนะคะ อ่ะใส่ใส่ มีความเค็ม แล้วก็ใส่มายองเนสนะคะ มายองเนสนี่จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมอ่ะแล้วก็ใส่มะนาวด้วยนะคะ อ่ะบีบใส่ทุกอย่างเลยนะคะ เอาง่ายๆ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ เอาบะหมี่นะคะ เก็บใส่จานเอาไว้นะคะ อ่า ต่อไปก็ ให้เรานะคะ ทำการอ่าผ่าแตงโมนะคะอ่าแตงโมอ่าแตงแตงโมมาผ่านะคะอ่าผ่าให้เป็นสองลูกแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาอันนี้นะคะ ไปปั่นแล้วก็เอาอันนี้นะคะ ไปทำเอ้ยเอาอันนี้ไปปั่นแล้วกันหรือว่าเอาอันนี้ไปปั่นดีอ้าวงั้นเอาสองอันนี้ไปทำแล้วก็เอาอันใหญ่ไปปั่นนะคะ โอเค เอาเก็บไว้เก็บไว้อ้าวเก็บไม่ได้แล้วนะคะ สงสัยเราจะต้องเอาสามอันนี้ไปปั่นนะคะโอเคไหนดูซิอ่า อ่าเอาไปปั่น อ่า เอือเอือใส่น้ำเปล่าด้วย อ่ะปั่นอีก โอเคหมดแล้วนะคะ อ่าแล้วก็จะเหลือเศษแตงโมใช่ไหม ให้เรานะคะเอาเศษแตงโมนี้นะคะ ไปทอดนะคะ เพื่อความอร่อยอร่อยนะคะ เอาแตงโมไปทอดก็กินได้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะอาใส่พริกไทยพริกไทยนะคะ ไม่ต้องกลับใช่ไหมคะ เพราะว่ามีน้องบอกว่าไม่ต้องกลับ โอเค แล้วก็ใส่ใส่เกลือนะคะอ่าใส่เกลือใส่เกลือใส่เกลือ อ่า น่าจะอร่อยนะคะ บีบมะนาวนิดนึงนะคะ โอเค ก็ได้แตงโมทอดแล้วนะคะ กินเป็นของรองท้องนะคะ อ่า อร่อยไหม ทำหน้าตาแบบนี้คือ รสชาติไร้คำบรรยายเหรอ ยิ้มยิ้มแปลว่าอร่อยนะคะ แสดงว่านางชอบกินนะคะ แสดงว่าเมนูแตงโมทอดใส่พริกไทยใส่เกลือใส่มะนาวน่าจะอร่อยนะคะอากินน้ำล้างปากด้วยนะคะ อ่าอย่าหมดนะคะ อุ๊ยนางบอกไม่อร่อยนะคะ แสดงว่าไม่ชอบกินแตงโมนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ให้เราเอา อามีดนะคะ ไป ผ่ามันฝรั่งนะคะ อ่า มันฝรั่ง มันฝรั่งจ้า โอเค ได้แล้วนะคะ ก็เอามาเก็บไว้นะคะ อ่า เก็บไว้ เก็บไว้ อ่า เก็บได้แค่สองชิ้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็เอาให้มันกินเลยนะคะ อร่อยดีค่ะ กินสดๆร้อนๆ <laughs> รสชาติแบบทำหน้าแบบนี้คือไม่อร่อยใช่ไหม โอเค พูดโอเคเยอะมากเลย อ่า เราก็เอามันฝรั่งนะคะ ไปทอดนะคะ อ่า เอาไปทอดแบบจุ่มน้ำมันนะคะ ไม่ได้ทอดแบบกระทะนะคะ น่าจะได้แล้วมั้ง โอเคขึ้นมานะคะ อ่า ให้กดที่จานนะคะ เอาไปเก็บไว้ที่จาน ให้กดที่จาน แล้วก็ทำไงดีนะ ขอคิดก่อน เรายังเหลืออะไรอีก ไหนดูซิ อ๋อ ยังเหลือหัวหอมนะคะ หัวหอมนี่ให้กินทั้งหัวไปเลยนะคะ อ่า ให้เรานะคะ เอา หัวหอมไปทอดก่อนนะคะ เพื่อให้มันอร่อยขึ้นมานิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ มามามาเอาหัวหอมไปทอด ไหนดูซิ มาหรือยังเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก โหลดนานมาก โอเค มาแล้ว อ่ะ เอาไปทอดนะคะ ใส่ซอสเยอะๆเลยนะคะ อ่ะ ใส่นี่ด้วย วาซาบิ วาซาบิ ใส่ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ หยิบอะไรได้ก็ใส่ใส่เลยนะคะ อ่ะ มะนาวค่ะ อ่ะ บีบ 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 อ่ะ ใส่ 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 อ่ะ ใส่ ใส่ให้หมดเลยนะคะ อ่า แล้วก็แตงโมนี้ไปทอดด้วยนะคะ อ่า เอาไปทอดให้หมดเลยค่ะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นไฟ เอาไปทอดแล้ว <laughs> เกือบแล้ว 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 อ่า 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 ใส่ให้หมดเลยนะคะ โอเค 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 ใส่แล้ว ต่อไปก็ ให้เอาไปต้มนะคะ <laughs> เอาไปต้ม อ๋อ ลืมไปว่ามันจะไม่มีน้ำมาให้นะคะ แล้วก็วางเลยนะคะ มันไม่มีเป็นถ้วยนะคะ อ่า วางเลยนะคะ อ่า บะหมี่นะคะ ตั้งดีๆสิ โอเค อ่ะ มันไม่ตั้งให้ฉันดีๆนะคะ อ่ะ ตั้งอย่างนี้ก็ได้ค่ะ พิสดารโลกดี อ่ะ ดึงดึงหน่อยแล้วดึงดึงกับกับกับหัวแล้ว อ้าว นางกินบะหมี่ไปแล้วนะคะ โอเค ช่างมันนะคะ แสดงว่าบะหมี่ฉันอร่อยนะคะ อ่ะ ในเมื่อนางกินบะหมี่ไปแล้วนะคะ เราก็จะวางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาบะหมี่อันใหม่มานะคะ แต่เราจะไม่ไปต้มแล้วนะคะ วางให้นางสดๆร้อนๆเลยนะคะ โอเค เมนูเสร็จแล้วนะคะ เมนู ขอคิดชื่อเมนูก่อน บะหมี่ ใส่หัวหอมไม่หั่น ใส่ อะไรอะมันฝรั่งทอด ใส่พีช ใส่แตงโมทอดนะคะ น่าจะอร่อยนะคะ อย่างแรกนะคะ ต้องให้นางกินบะหมี่สดๆร้อนๆนะคะ มาจะพากกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง หีรสชาติแบบไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ อ่ะไหนกินลูกพีชสิ อืม รสชาติมันก็ เออ อร่อยดีนะ อ่ะ แตงโมทอด อันนี้ไม่ใช่แตงโม อันนี้มัน มันฝรั่ง โอเคไหนดูสิ รสชาติเป็นไง เอ้ย อร่อย อร่อย อ่ะ กินน้ำล้างปากนิดนึง โอเค อ้าว น้ำหมดซะแล้ว ไม่ชอบน้ำใช่เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ในเมื่อไม่ชอบน้ำฉันใช่ไหม ฉันจะเอา มีคนบอกว่าอันนี้คือชาโคใช่ไหม แต่ว่าฉันไม่เอาชาโคค่ะ เอ้ย แป๊บนึง มีคนบอกว่าคิดว่าเป็นสับปะรด แต่จริงๆแล้วมันเป็นชาโคนะคะ เพราะว่าเห็นน้องบอกมาว่าเป็นชาโค เราก็เลยเชื่อใจ อ้าว แตงโมฉันหาย โอเคไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะเอาฮอทดอก ฮอทดอก นะคะ เอาไปใส่นะคะ ทำเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำฮอทดอกนะคะ ฮอทดอก ฮอทดอก แล้วก็ชาโคอยู่ไหนเอ่ย โอเค นี่นะคะ อ่ะ ใส่น้ำชาโคเข้าไปด้วยนะคะ เห็นไหมจะเป็นสีเขียว ดู ดูสีน้ำสีน่ากินใช่ไหมล่ะ นี่ ดูดู อุ้ย น้ำอะไรเนี่ย อือหือ รสชาติไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ กินหัวหอมนะคะ อ้าว อันนี้ก็พีชนี่หว่า ไม่ใช่หัวหอม อ่ะ กินเข้าไป นี่อร่อยดีนะ อ่ะ กินนี่ด้วย อืม ก็อร่อยดีนะ อ่ะ นี่ อันนี้ของเด็ด อุ๊ย อร่อย โอเค กินน้ำให้หมดนะคะ โอ้โห รสชาติ เออ นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้เอาขี้มาปั่นหรือเปล่า อ่า สำหรับคลิปนี้ก็แปดนาทีนะคะ เหลืออีกสองนาทีเราก็จะปั่นป่วนชีวิตนางค่ะ โดยการเอาพวกเนื้อนะคะ มาปั่นรวมกันให้หมดเลยนะคะ โอเค อ่า ปั่นเราจะปั่นรวมกันให้หมดเลยนะคะ อ่า ปั่น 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 อ่า เราจะเก็บใส่จานไว้นะคะ อ้าว มีพีชอยู่ให้นางกินไปนะคะ อ่า กินไปให้หมด โอเค แล้วก็จะเอามาปั่นรวมกันนะคะ ให้นางกินนะคะ อ่า ใส่ ใส่เข้าไป อ่ะ ใส่เข้าไป อ้าว โอเค ปั่นแค่นี้ก่อนแล้วกัน อือหือ อือหือ เอาปลาเข้าไปผสมอีก อือหือ รสชาตินี่จะเป็นยังไง มาดูกันที่หน้านางนะคะ เห็นแล้วรู้สึกแบบสงสารอ่ะกินกินกินเข้าไป โอ้เดือว้าอุ้ยถุยน้ำลายใส่หน้าฉันอีก จงกินให้หมดซะ ห้ามถุยอีกนะแหวะไม่ได้เรื่องเลย โอ้โห ดูถุยน้ำลายใส่หน้าขนาดนี้นะคะ เชฟนี่ถึงกับวิ่งหนีกลับบ้านเลยนะคะอากินแครอทล้างปากไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแค่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลง part ที่สามกับตัวสัตว์ประหลาดที่คล้ายๆ snowman นะคะ แล้วก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะคะ ว่าอยากดูต่อหรือว่าอะไรยังไง จะกด dislike ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็แล้วก็อีกแล้วนะคะ วันนี้จะลงคลิปบอกไปแล้ว จะลงคลิปสองคลิปนะคะ คือคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งยังไม่บอกนะคะ ว่าคือคลิปอะไรบางคนก็รู้แล้วเพราะว่าติดตามใน LINE Pay นะคะ มีคนถามว่าพี่ LINE Pay พี่ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อเดียวกับ channel เลยนะคะ มีตัวเดียวนะคะ ไม่เล่นตอทอไม่ได้มีตอคอไม่มีตอทอส่งของนะคะ ไม่มีคอตอคืออะไรคอตอไม่มีตอทอส่งของนะคะ ใจสี่หมื่น สี่หมื่นเกือบห้าหมื่นเพื่อนประมาณ สามพัน กว่าคนนะคะ เข้าไปในใดนะคะ จะเจอหน้าพี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ โพสต์จะประมาณ แปดร้อย กว่าโพสต์นะคะ แสดงว่านั่นคือตัวจริงนะคะ ไม่เชื่อก็ถามในอาเกตได้เลยนะคะ ว่าตัวจริงพี่หรือเปล่า พี่ก็อาจจะไปตอบหรืออาจจะไม่ตอบนะคะ อาจจะตอบแค่ว่าไม่ใช่ค่ะ หรือว่าอาจจะตอบว่าใช่ค่ะก็แล้วแต่ช่วงนั้นนะคะว่าจะตอบอะไร ช่วงนี้ติด อาร์ โอ วี มากค่ะ หากใครจะเล่นนะคะ ก็ add มาได้นะคะ ชื่อ U N T I K A ตัวใหญ่นะคะ จะเป็นรูปดิฉันหัวตึกเถิกแล้วก็ยืนเซไปทางซ้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ยิ้มแบบฮี่ยิ้มบานเลยนะคะ โอเค คลิปนี้ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ